ใครเอ่ย อุ้ยวินาที โอ้ยยังหายไหมลูก โอ้ยพี่ชันตูสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับยัง
สวัสดีครับ น้องสาว
พี่เตรียมปีคุณไม่ไหนนู้น โกตา เอาคือปัญหาคืออะไรเอาหนาคืออะไรเอา
สวัสดีค่ะก่อนค่ะ หนาคือโยเกะ
เด็
หน้าเหมือนพ่อกับเหมือนแม่ แต่คนนี้เราเหมือนแม่เนี่ย
กูละ200 ยูโร
ให้นะเบลด้วยนะ
เดี๋ยว
ให้นะเบล
ลาเสียเท่าไหร่
ขอบคุณครับก่อน ขอบคุณค่ะ ป๋าบิ๊กแจกตังค์
มีแต่วอสตา
มีแต่ฟังเหรอโอส
มาแสบ
โอ้ฉันจะเก็บ
ฉันจะเก็บไว้
ขอ
มีแต่ออสตาเมคอัพหรอ
หนูจะซื้ออะไรคะ
ว้าเต็ด
จะซื้อว่าเจ็ด ไหนโชว์ตังค์สิโชว์ตังค์สิไหนโชว์ตังค์สิได้ตังค์เท่าไหร่
ไม่เข้าใจ
แบ่งกันนะ เรา
เออุบรัตา อุบรัตาก็เอ็นไอ
Ymmärtääkö häitä?
Tosi vähän.
Tosi vähän. Puolikas Nabil kanssa. Iya.
ปาดพี่รองนั่นล่ะ เท่าไหร่มันบาทมันยูโรเท่าไหร่ซูมือนี่